จะเรินทาสสำนักดีค่ะเช้าวันนี้มีประกาศเรียกเสียงตามสายให้มาช่วยกันขนต้นกล้าจำนวน5,000ต้นลงจากรถอาจารย์หมอเขียวจิตอาสาและชาวชุมชนหูผาฟ้าน้ำร่วมกับชาวชุมชนบ้านด้านสถานียสุจำนวนร้อยกว่าคนมาร่วมมวลสารพลังการขนต้นกล้าเป็นการเตรียมกล้าผักไว้สำหรับการปลูกเพื่อเป็นอาหารให้กับชาวชุมชนรวมทั้ง พี่น้องที่เข้ามาร่วมกันฟื้นฟูแผ่นดินพุทธให้กลับคืนสู่สภาวะปกติหลังเกิดวิกฤตน้ำท่วมขังเป็นเวลานานจะเล่นทำค่ะ,คะไม่ทราบวันนี้เนี่ย่ที่ต้นไม้ที่มาลงเนี่ยเป็นยังไงบ้างะคะมาทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่ะคะจำนวน5,000ต้นค่ะ,คะแล้วพอจะทราบไหมคะว่ามีต้นอะไรบ้างอ๋อมีแมงรักผักอีตูแล้วก็ผักชีใบเลื่อย มะเขือมะเขือปอกมะเขือยาวนะคะเป็นผักสวนครัวที่เร่งด่วนสามารถปลูกภายุ์ได้กินภายในอาทิตย์หนึ่งนะคะเนี่ยเพราะว่าโตแล้วเนี่ยมีมีสารแนก็คือพืชผักสวนครัวนั่นแหละสามารถที่จะปลูกได้กินอย่างรวดเร็วนะคะคือเรียกว่าเร่งรัดในพื้นที่ที่ น้ำรถที่น้ำท่วมมาเนี่ยจะปลูกให้เต็มเลยพื้นที่รอบรอบอาคารบรวรหรือติดในชุมชนนะคะในชุมชนเนี่ยก็จะปลูกให้หมดเลยะคะ,คะก็จะมีจะมีต้นกล้าที่พี่น้องนำมาช่วยนะคะนำมาช่วยจากที่ต่างๆซึ่งพี่น้องเนี่ยด้วยความเป็นห่วงเขาก็ประสานงานกันว่าที่นี่เอาพืชผักสวนครัวนะที่นี่จะเอาผักมึงหนาวที่ปลูก คือมีผักเป็นผักอายุสั้นนะคะที่สามารถจะได้กินอย่างรวดเร็วไม่ไม,ไม่ไม่นานก็ก็ได้เพื่อที่จะให้พี่น้องที่มาในงานปีใหม่เพื่อฟ้าดินนี่นะคะได้มีพืชผักกินได้มีผักกินโดยที่ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดหรือไปซื้อไปซื้อที่มันเป็นพิษนะคะก็เลยต้องเตรียมอย่างนี้ค่ะก็เป็นความร่วมมือเป็นความช่วยเหลือของพี่น้องชาวโศกที่มีให้กัน เป็นน้ําใจที่เราช่วยเหลือกันค่ะแล้ววันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะพอแบบเหมือนกับพอม่ช้าประกาศปุ๊บแล้วก็มีคนมาลมโหมแพงกันอย่างนี้ค่ะมันเป็นอะไรที่ปลื้มปิตินะคะมีพลังค,คือเชื่อเลยคําว่าศาสนาเนี่ยเป็นพลังรวมสังคมจริงๆแล้วเวลาเรามาเราก็ได้พลังเพิ่มจ,จิตวิญ,ญญาณเราก็เรียกว่าที่หลวงปู่พูดบ่อยๆว่าเพิ่มสัมประสิทธิ์นะคะมันก็จะมีพลังบวกขึ้นมาในใจเราทําให เราอยากช่วยเหลือสังคมอยากเสียจริงๆก็พระพุทธเจ้าสอนนะเนาะแล้ก็ทําตามที่พระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละแา่ก็ตัดว่าการทําอะไรที่ร่วมที่รวมกันเนี่ยร่วมรวมกันโดยเฉพาะคนดีนะมาทําสิ่งดีร่วมกันพระพุทธเจ้าตัดว่าเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม เรียกว่าอปาริหานิยธรรมทรรมที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมคือคนดีมีศีลเนี่ยมาทําสิ่งดีร่วมกันอย่างผาสุกนะมันจะเจริญทั้งการงานรูป,ปรธรรมเนี่ยมันก็จะรวดเร็วอะ่ะมันเบาภาระกันมันมันไม่เหนื่อยมากอ่ะนะมันมันก็นหนึ่งรูป,ปรธรรมเราก็ไม่เหนื่อยมากการงานมันก็ได้ออกมาได้ผลดีอันที่สองเนี่ยเราก็ได้สลายอัตตาสลายตัวตนนะสลายการเอาแต่ใจตัวเองเ่ะนะเพราะหลายอย่างก็ไม่ถูกใจเราใช่ไหม บางอย่างไม่ถูกใจเราเราก็ต้องฝึกเบิกบานฝึกมีความสุขที่ไม่ถูกใจได้ไหมนะสุขใจที่ไม่ได้ดั่งใจอะ่ะถ้า,าไม่ได้ทํางานร่วมกันน่ยมันจะไม่ได้ตัวนี้เราทําคนเดียวเราก็เอาแต่ใจตัวเองวันไม่ได้ดั่งใจเราก็กทุกข์แทบตายแต่ทํากโมโูลเนี่ยก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างอะ่ะนะมันก็โอ้ต้องฝึก นะ่าสุขใจที่ไม่ได้ดังใจอ่ะสุขใจที่ไม่ได้ดังใจใช่ใช่เป็นขบวนการที่สลายอัตราตัวตนเหมือนกันนะคะเป็นทรค่ะเล่นท่าค่ะเป็นยังไงบ้างคะจากการที่มาขนขนกิ่งไม้มายก อันนี้แทนยกต้นไม้แทนความรู้สึกเป็นยังไงบ้างก็ดีทําให้รู้ว่าจริงๆน้วง,งานมันมีเยอะแยะมากมายแล้วดูว่าในการร้านไหนทําอะไรเราก็พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนนะคะไม่ว่าจะใช้ยึดมั่นถึงมั่นว่าฉันทํางานนี้ฉันไปทํางานอื่นไม่ได้นะคะก็พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนค่ะก่ะสาธุค่ะแต่ละทํามค่ะพี่มลก็เล่นทับค่ะเป็นยังไงบ้างคะมาร่วมกิจกรรมในเช้านี้ค่ะก็สนุกดีค่ะค่ะนอกจากความสนุกแล้วได้อะไรอีกคะก็ได้สภาวัธรรมเนาะก็มีศัพทสะเนี่ย เออได้ยินอะไรที่ไม่ถุกใจเราหรือ,อ,อแล้วก็แล้วก็ดูใจเราว่าเรามีความสุขได้ไหม,มในทุกสถานการณ์ที่เรามาร่วมกับพี่น้องเนี่ยเพราะการที่กันได้มาร่วมทํางานกับพี่น้องเนี่ยเราอาศัยภาษาตรงนี้แหละมาล้างใจใมาทําความทําใจให้เราผ่องใสให้ได้อ่ะคะ่ะแล้วเช้านี้จะภาษาอะไรคะก็มีภาษาเป็นนี่แหละคะ่ะกะนี่แหละข้าแถวกันเนี่ยก็เดี๋ยวถ้าคือย้ายสามที่สี่ที่ก็จะวางลงได้หมายถึงว่าเอ มาทางนี้มาสายเดียวกันเอาโลมวัว้ที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็วิ่งไปทรายนั้นทีนี้พออีกสายหนึ่งก็บอกว่ามาทางนี้ก็ได้วางคนละที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือพร้อมที่จะวิ่งไปวิ่งกลับอย่างเงี้ยค่ะก็คือใจเราก็สามารถเป็นสุขได้นะใช่ค่ะโดยที่เราไม่ได้เข้าไปยึดว่าเออต้องตามทางนั้นทางนี้อย่างเงี้ยหมายถึงว่า คือคนไหนที่บอกเราที่หลังสุดเนี่ยเออเอาตามคนนั้นก่อนคนที่บอกไปก่อนแล้วเราก็วางไปก่อนเนี้ยเรียกว่ามปรับร้อมเปลี่ยนใช่เราปรับร้อมเปลี่ยนของเรานี่แหละค่ะคือเราไม่ทุกนะพี่เอมคือเราอยู่แบบโอ้ยังไงก็ได้อย่างเงี้ยมันก็สบายสบายค่ะขอบคุณค่ะ่จเดินทางมาอะไรในระหว่างการขนต้นก้านั้นบรรยากาศเป็นไปอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานหลังจากนั้นพ่อครูสัมมาภพธิรักษ์ได้เดินมาออกกําลังกาย และได้เมตตามาให้กำลังใจลูกๆบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและเป็นภาพที่ประทับใจพอเปรียบเป็นร่มโพเป็นโลทองครองธรรมพ่อคือผู้ชี้นำสู่ธรรมมชาติกวางใหญ่พ่อพระผู้สูงทรง ย,ย่อมยืนคู่ฟ้าไทยพ่อผู้พี่ใจใกายมุ่งหมายให้ลูกเดินตามหลวงปู่หรือพระครูสมณพธิลักษณ์วันนี้นะคะส่วนใหญ่พวกเราก็เรียกหลวงปู่เพราะว่าท่านอายุ88แล้วขึ้น89นะคะซึ่งก็หายากนะที่ สมัยนี้นะอายุอายุขนาดนี้นะคะหลวงปู่ตันช้าก็เดินออกกําลังกายแล้วก็มาให้กําลังใจลูกหลานนะคะพอเห็นคนเยอะๆหลวงปู่ก็จะชอบเดินไปนะท่านบอกว่าหัวใจพองโต <laughs> เวลาเห็นลูกหลานมาเยอะๆก็จะหัวใจพองโตนั่นก็หมายความว่าท่านจะก็จะมีชันพระที่จะอยู่ที่จะอยู่ต่อนะคะที่จะอยู่ต่อเพื่อที่จะช่วยเหลือมนุษยชาติช่วยเหลือคนนะคะให้พ้นทุกข์ จะบอกว่าลูกหลานเห็นหลวงปู่ก็หัวใจพองโตเหมือนกันค่ะก็ลูกหลานเห็นหลวงปู่ก็บอกว่าหัวใจพองโตเหมือนกันครูรแลนักเรียนสัมมาสิกขาร่วมกันทํากิจกรรมถอนต้นหญ้าย้ายต้นกระเทียมเพื่อนํามาปลูกกิจกรรมเป็นกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้การสร้างอาหารไว้สําหรับเป็นอาหารของชาวชุมชนต่อไปจเริ่มทำ่ะอาคะวันนี้พานักเรียนมาทําอะไรกัน พานักเรียนมากู้กระเทียมแล้วเอาแห้วหมูออกห้วหมูก็คือย่า่าใช่เอเออแล้วทที่จากวันคราวที่แล้วที่เราไปปลูกแล้วตอนนั้นมันมันถูกเลยเราไม่ได้ขูดดินแล้วทีนี้มันเหมือนเราไปเกลี่ยกระตุ้นเขาอ่ะเขาเลยขึ้นพลึกเลยเขาเรียกว่าแย่งแย่งกระเทียมขึ้นใช่แต่เนี้ยถ้าเราไม่ไม่มาเคลียร์เนี่ยอุปสรรคมันเกิดขึ้นจะต้องทำาไงกระเทียมกระเทียมจะหัวจะไม่ดี เราหญ้ามันจะกบหมดเลยแล้วทีนี้เราถ้าเกิดเรามาเอาทีละต้นละต้นมันก็เหมือนก็ไปดึงจริงจรพี่จัไมรเขึ้นมาเหมือนกันก็เลยตัดสินใจต้องกู้ออกมาแล้วเอาไปปลูกใหม่พอสอนเสร็จป่ะเขาเลยต้องขุดเอาให้หมูลึกๆหน่อยก็ก็คือต้องต้องถอนรากใช่ถอนรากถอนของใช่มันใช่ถอนทุ้งในก็ไม่หมดแต่มันก็ยังช่วยได้ให้กระเทียมเราปลูกกระเทียมกระปุกมันก็จะงอกขึ้นมาเราก็จะเก็บยากง่ายขึ้น่แต่อันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้มันเก็บยาก มันเอาไม่อยู่ก็เลยต้องยอมเหนื่อยอีกรอบหนึ่งแต่ก็ได้ออกมําลงกายนะคะแล้วทําใจยังไงคะทําใจเหรอไม่ทําก็ต้องทําไม่ทําก็ต้องทําก็คือยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นใช่ยอมรับเกิดขึ้นแล้วเราแก้ไขเราไม่ปล่อยให้มันเสียหายไปก็ยินดีที่จะแก้ไขถ้าทําได้ก็ทําเท่าที่ได้นะค่ะขอบคุณค่ะทุค่ะทําอะไรกันคะเด็กๆคะ อันนี้อันนี้แผนกหรือกระเทียมออกมาใช่ไหมคะใช่อันนี้ตรงตรงไหนเป็นหญ้าดูออกไม่เอ่ยดูค่ะตรงไหนเป็นหญ้าชี้ให้หน่อยจ้ะอันนี้หญ้าขึ้นหมดเลยอันนี้แปลงนี้เราปลูกกระเทียมแล้วนี่อ๋อกระเทียมนี้กําลังขึ้นนะคะใช่ค่ะอ่าแล้วหญ้ามาขึ้นแข่งหญ้าสูงเชียวเป็นยังไงบ้างทํากิจกรรมตอนเช้าเวันนี้ค่ะก็รู้สึกสนุกดีค่ะอืมแล้วทําทุกวันทุกวันอย่างนี้มีความรู้สึกเบื่อม้างไหมก็ ไม่ไม่นะคะดูว่าบอกมีเพื่อนเยอะก็ช่วยกันทาก็สนุกดีค่ะก็มีความสนุกสนานกับการได้ทํากับเพื่อนเนาะค่ะค่ะโอเคขอบคุณนะคะแล้วน้องคนนี้ล่ะอยู่ชั้นไหนเอ่ยมหัมหนึ่งค่ะวันหนึ่งแล้วเป็นไงพอมาอยู่กับเพื่อนแล้วรู้สึกเวลาถ้าเกิดว่ามาอยู่กับเพื่อนด้วยมีผู้ใหญ่ด้วยจะดีกว่าไหมคะก็ดีค่ะเหมถึนอ,อยู่กับเพื่อนดีกว่าหรือว่าอยู่กับผู้ใหญ่ด้วยดีกว่าก็ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเพื่อนค่ะ ถ,ถ้ามีรวมกันมาช่วยกันก็จะดีเนาะใช่ค่ะอ่าโอเคค่ะขอบคุณนะคะาริราทำค่ะนี่เป็นคุลุใช่ไหมเออใช่ค่ะามาะเป็นยังไงบ้างคะพาเด็กๆมาแยะแยะเลยมาช่วยกันทําเกษตรค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยหลวงปู่ก็ก็อยากจะให้เด็กๆเป็นชาวกสิกรรมอย่างนี้ค่ะพี่ก็เลยต้องพาเด็กๆ คือจะบอกให้เขาทําแต่ว่าเราไม่ลงช่วยเขาเนี่ยมันก็กอะไรอยู่ใช่ไหมคะ,คะเราก็เลยต้องอต้องพาเข้ามาแล้วก็ทําให้เขาดูใช่ค่ะ huh. เพราะาบางทีตัวอย่างที่ดีอะ่ะมันมีค่ากว่ากว่าคําสอน huh. นะคะถ้าเกิดว่าเราบอกให้เขาทําแต่เราไม่ทําเนี่ยมันจะบอกเขาไม่ได้ใช่ไหมคะเวลาเกิดอะไรขึน้นอะไรอย่างงี้ค่ะดังนั้นเราก็เลยต้องต้องมากับเขาลุยไปกับเขา อยู่ด้วยกันไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะได้เขาเรียกว่าพอเวลาใกล้เขาเนี่ยเราจะรู้ว่าเด็กแต่ละคนนิสัยใจคอเป็นยังไงใช่ค่ะคือเราก็จะได้ปรับปรับตัวเข้าหากันปรับการทํางานเข้าหากันแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขามีส่วนที่เราจะช่วยเติมเราก็จะได้ช่วยเติมเขามีส่วนที่เราจะต้องหมุนเสริมเขาเราก็จะได้หมุนเสริมเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้ววันนี้พานักเรียนทั้งหมดมาประมาณเท่าไหร่ชั้นอะไรคะ รวมนะคะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็คือแจกงานเข้าไปใช่ไหมคะคก็คือแจกงานจากที่ประชุมตอนกลางคืนแล้วก็มาแบ่งงานเด็กๆไปอะไรเงี้ยก็มีมีประมาณห้าหกกลุ่มส่วนที่เหลือเนี่ยก็เลยมาลงนี่ทั้งหมดก็ประมาณ2ี่บกว่าคนยี่กว่าคนก็แสดงว่าจริงๆแล้วหัวใจหลักของเราคือเราให้เด็กได้เรียนรู้การปลูกอยู่ปลูกกินใช่่ะโดยปกติแล้วเด็กมหนึ่งม .2 ส่วนใหญ่จะต้องลงฐานกิจกรรมจะเป็นมสม ที่จะเข้าไปช่วยในในในโรงงานนะคะไปช่วยแพ็คของไปช่วยอะไรพวกอย่างนี้ค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้ว1กับ2เนี่ยลงฐานงานให้เขาได้มีวความเจโตด้วยแล้วก็ได้รักรักการปลูกอยู่ด้กกินด้วยไหมใช่ใช่ค่ะคือ การไปสบายนะ่ะมันทําง่ายแต่การที่จะมาลําบากและมันยากดังนั้นเราต้องฝึกให้เขาเนี่ยอยู่กับความลําบากก่อนเวลาที่เขาไปสบายนะ่ะมันง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเราให้เขาสบายแล้วเนี่ยเวลาที่เขาจะไปเจอกับความลําบากนี่มันก็ยากเป็นยังไงบ้างคะกับกิจกรรมที่ผ่านมาทั้งการขนต้นกล้าผักสวนครัวและการถอนกระเทียมการที่พี่น้องแต่ละท่านได้มาร่วมกันสานพลังร่วมแรงร่วมใจกัน พร้อมเพียงกันทำพร้อมเพียงกันเลิกตามระบบสาธารณโภคีซึ่งทีนี้ได้น้อมนำคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติและพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะจะเรินทำสันึกดีค่ะ